สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้มาปลูกมัน อันนี้ปลูกใกล้จะเสร็จแล้ววันนี้ อันนี้เอารถไถน้อยนะครับรถไถทำเองเอามาไถ ไปด้วย แล้วก็ปลูกไปด้วยที่จากคลิปที่แล้วที่ผมทำกระบะไว้ ตัวนี้นะครับเป็นกระบะ ตัวนี้เลย ส่วนผานจะอยู่ด้านล่างนะครับ มีผานขี้เมาด้วย ประกบซ้ายขวา ส่วนนี้ก็เป็น ท่อนมันนะที่ว่าเราตัดไว้แล้วเราก็ จะเอามาวาง เอาไว้ ให้มันเป็นแนวเดียวกัน เวลาเสียบมันจะได้ง่ายๆมาเดี๋ยวลอง ไถให้ท่านผู้ชมดูนะครับ มันไม่มีคนถ่ายให้นะครับมันอาจจะสั่นหน่อยนิดนึง นะครับถ่ายไปด้วยปลูกไปด้วย นะครับ เป็นร่อง คนเสียบก็เสียบนะครับคนขับก็ขับ นี่เลยครับต้นมัน เรายังไม่ได้ไถเป็นร่องนะครับอันนี้ไถแบบ หยาบๆเลย นะครับ หยาบๆเลย ครับก็ พอได้อยู่ครับพอได้ทำกันสองคน ทำเองใช้เองครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวจะอัพให้ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคครับพี่น้อง สวัสดีครับ